สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี เลยนะ อยู่กับผมเนสออโต้คาร์นะครับ แล้ววันนี้ก็จัดตัว Isuzu Mu-x อีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น สามจุดศูนย์ The onyx นะครับ พอดีเราปรับราคาลงใหม่ นะ ใครที่เป็นสาวก The onyx และได้อยากได้เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ต้องชมคลิปนี้เลยนะครับนะคันนี้เป็น สามจุดศูนย์ The onyx นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายไปสักระยะหนึ่งแล้ว น่าจะเดือนหนึ่งมั้ง นะครับ วันนี้ปรับราคาใหม่พี่เหลือเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จากเดิมน่าจะ เจ็ดแปดเก้า หรือยังไงนั่นแหละนะครับ ตอนนี้เหลือ เจ็ดหกเก้า พี่ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะ ทักไลน์เข้ามานะครับ ก็ ไอ ดี Line ก็จะเป็น M I I Z M I Z Z นะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจหรือชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็คนติดตามน้อยลงนะครับ หรือว่าผมถ่ายสั้นไปไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะปรับคลิปให้ยาวขึ้นแล้วกัน นะครับอ่าวันนี้อยู่กับ สามจุดศูนย์ The onyx นะครับ ก็อยู่กันที่ เอส พี Car หนึ่งแปดหก นั่นเองนะครับ มีนบุรีเสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ เป็นสาขาย่อยของขงเบ้งนะตัวนี้เป็นสาขา สอง นั่นเองนะ พอดีผมได้มีโอกาสมาทำงานที่นี่เขาเปิดสาขา สอง ให้ที่นี่อีกนะครับ นะ ก็ทำมาค่อนข้างหลายที่เหมือนกันนะครับพอดีมันแบบเหมือนมันอิ่มตัวแล้วมันก็ต้องปรับปรับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่า อยู่ที่ไหนแล้วมันไม่ดีนะครับ ก็ปรับปรับตัวไปเรื่อยๆเพราะว่าด้วยอายุด้วยนะครับ ก็อายุเยอะพอสมควรละนะครับ นะอ้าววันนี้เป็น สามจุดศูนย์ The onyx และการตัวนี้สังเกตตัวกระจังหน้าไหมครับ มันจะเป็นรมดำเนาะ มันจะเป็นรมสีดำ นะครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบโครเมียมจ๋า นะครับ ไม่ได้เป็นโครเมียมจ๋านะไฟหน้าดวงหลักตัวนี้เป็น projector lens นะครับ daytime อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ signature ของ The onyx คือชุดแต่ง ชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ รอบคันเลยนะ ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างเลยนะครับ เจ็ดหกเก้า เท่านั้น คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับ เป็น สามจุดศูนย์ เครื่องใหญ่ ชุดกันชนด้านหน้าแนบชิดนะครับ ตัวรถไม่มีกระทบไม่มีอุบัติเหตุ นะครับ ล้อแม็กเป็น two-tone นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ยางเป็น Bridgestone Dueler นะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านในเนี่ยเดิมๆ ช่วงล่างด้านในนี่เดิมๆ แห้งๆเลย นะครับ นะนี่สวยๆนะจริงๆ บริษัทผมก็รถที่เดียวกับต้นยุทธคารนั่นแหละนะครับ เนาะอย่าไปคิดมากนะครับ เรา ทำงานร่วมกันได้อยู่แล้วนะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเนาะตัวรถเนี่ยเป็น ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะสำหรับคันนี้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเป็น พี พี วี ไซส์ใหญ่ของค่าย Isuzu เจ็ดหกเก้า ครับพี่ คันนี้ราคาพิเศษ Exclusive สุดๆ ใครสนใจ add ไลน์หรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับเราได้ นะครับ ด้านท้ายตัวนี้ก็มีระบบ อี เอส ซี นะ เป็นระบบเอ่อ เขาเรียกว่าระบบ Electronic Stability Control นั่นเองนะครับ ก็เป็นระบบ ช่วยเรื่องการขับขี่นะครับ สมรรถนะเวลาโดดสะพานนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ รถมันก็ยึดเกาะถนนดีมากขึ้นนะ รวมถึงตัวระบบเบรกด้วย นะครับ ด้านท้ายจะมีไฟทับทิมสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านล่างนะตรง diffuser นะครับ มีไฟเบรกตรงที่ สาม มีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ เสาวิทยุแบบคีบฉลามนั่นเองนะครับ คาดหลังก็เป็นรมดำนะ คาดหลังตัวนี้ก็เป็นรมดำ นะครับ นะรถไม่มี รอยไม่มีขนแมวไม่มีอะไรเลยรถใหม่มาก นะครับกระจกบานหลังก็มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อย นะครับภายในนะครับเป็นเบาะสามแถวมีจอกลางให้เรียบร้อยนะครับเบาะแถวสามสามารถพับได้นะครับนะเจ็ดหกเก้าที่ราคาพิเศษสุด Exclusive นะครับนี่โครงสร้างด้านท้ายครับ เดิมๆนะครับ นะเดิมๆเลยนะคือจริงๆเมื่อก่อนผมก็ถ่ายยาวแล้วคลิปก็สิบกว่านาทีแต่เดี๋ยวนี้ มันทำงานหลายอย่าง นะครับทั้งดูหลังบ้านดูเรื่องการตลาดเรื่องแอป ผมก็เลยถ่ายคลิปเวลาน้อยลงอาจจะห้านาทีเจ็ดนาทีอะไรอย่างนี้ ผมก็รู้สึกได้ว่าเหมือนคนดูน้อยลงด้วยนะครับแล้วก็โดยปกติเมื่อก่อนผมจะขายแต่พวกกระบะสี่ประตูเยอะๆใช่ไหมครับทั้งตัวสูงพวก ดีแม็ก Revo อะไรพวกนี้ นะครับก็ต้องปรับปรับไปเรื่อยๆนะครับคันนี้ตัวเบาะพับได้นะครับก็คือลักษณะการพับก็คือดึงเชือก นะแล้วก็ปล่อยลงไปด้านหน้าแบบนี้ นะปล่อยลงไปเลย นะครับ นะปล่อยลงไปประมาณนี้นะครับมันก็จะเพิ่มห้องเก็บสัมภาระได้ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของ นะครับเป็นที่เก็บของจริงๆสามารถยกออกได้นะครับมันจะมีที่ขันอยู่ตรงนี้ สองฝั่งซ้ายขวานะครับขันและยกออกได้ถ้าเราไม่ต้องการตัวกล่องตัวนี้นะครับด้านท้ายก็ยังมีตัว power outlet มาให้ นะครับพร้อมเอ่อจุดยึดต่างๆนะที่เป็นแบบผูกเชือกอะไรได้นะนี่ก็สามารถชาร์จแบตกับคนนั่งตรงนี้ได้ก็มีที่วางแก้วน้ำตรงที่เท้าแขนให้เนี่ยสองฝั่งเลย นะครับตัวนี้มันคุ้มนะมันคุ้มนะตอนป้ายแดงมันอยู่ล้านกว่าๆนะล้านกลางๆเนาะ นะครับถ้าเทียบปีปียี่สิบกับ Fortuner Mu X จะค่อนข้าง ดีกว่านะ ได้รถในราคาที่ถูกกว่า นะครับคมสันประตูนะครับเหลี่ยมสันชัดเจนหมด เหลี่ยมสันชัดเจนหมด รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับตัวรถเนี่ยไม่มีกระทบเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ambient light นะด้านใน นะครับไฟมันก็จะติดทั้งสี่ประตูเลยนะตอนเราเปิดไฟหน้าไฟ ambient light จะติดเลยทันที นะครับไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนแต่กลางวันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นะตัวเบาะก็จะเป็นลายแบบกระดูกงูแบบนี้ นะครับสวยๆนะครับสวยๆเลยคันนี้มีจอกลางนะตัวแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ราวนะครับ ก็มีปรับแยกได้จากด้านหลังแล้วก็มีจอกลางให้นะครับเพื่อความสะดวกสบายสำหรับ ผู้โดยสารตอนสองที่แบบเดินทางไกลเนาะเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้าง นะครับ นะพวกเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเห็นแนวเม็ดอาร์คไหมครับครบถ้วน นะครับ ครบหมดเลย นะครับเนี่ยสองสามวันนี้อากาศดีนะครับผมก็แบบเออถ่ายคลิปได้เยอะหน่อยปกติเป็นร้อนแบบ ร้อนเปรี้ยงเลย นะครับก็ ก็ดีกับคนทำงานกลางแจ้ง นะครับเนี่ยรถสวยนะพี่นะเบาะเบิดไม่มีฉีกขาดใครที่สนใจคันนี้ก็โทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ แล้วก็นี่ ไฟ ambient light มีเหมือนกันแผงประตูเย็บเหมือนกัน นะครับดูตะเข็บแนวประตูนะครับพวกซีล เนาะแนวไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ นะครับมีเม็ดอาร์คต่างๆครบถ้วน ตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กิโล นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ได้เบาะไฟฟ้าด้วย นะได้เบาะไฟฟ้านะครับเบาะคันนี้ก็จะเป็นตัวเบาะ Coolmax เบาะ Coolmax คืออะไรเบาะ Coolmax คือเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดีในกรณีที่เราจอดรถเนี่ยตากแดด นะครับหัวมงหัวหมอนคือใหม่หมดจดรถปียี่สิบ แล้วมันเป็นรถหน่วยงานนะครับเลขไมล์มันก็เลยแสนห้าพัน นะครับ นะแล้วก็ U-Box ด้านซ้ายก็เปิดได้บนล่างนะครับเหมือนตามปกติของ Mu-X เลย นะครับเดี๋ยวผม on สวิตช์ให้ดู นะครับหน้าจอตัวนี้เป็นจอ Isuzu แท้นะครับเป็นจอ Navigator นะครับเป็นจอ Isuzu แท้นะครับมีตัวระบบนำทางให้ นะครับเลขไมล์อยู่ตรงนี้นะ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับห้าร้อยยี่สิบสามกิโล นะครับตัวรถเนี่ยเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี นะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีกสองปีนะครับแอร์เป็นอัตโนมัติลักษณะแบบนี้นะครับมันจะแสดงอุณหภูมิ นะครับเราปรับได้นะเราจะเอาความเย็นเท่าไหร่ นะครับ จอตัวนี้เป็น Navi นะครับเรากดดูได้นะครับตอนนี้ก็เสรีไทยหกสิบสี่ตำแหน่งที่ผมอยู่ถนนใหญ่อยู่ตรงนี้ถนนเสรีไทยเส้นหลัก นะครับถ้าตัดข้างนี้ออกไปมันก็จะเป็นไปเชื่อมต่อกับรามคำแหงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นบริษัทเนี่ยมาง่ายนะครับแล้วก็กระจกมองหลังนะครับมันจะเป็นตัดแสงออโต้แล้วก็จะมีกล้องบันทึกหน้ารถยนต์มาให้อันนี้จะเป็นของ Isuzu เลย นะครับไม่ได้ติดเพิ่มแต่อย่างใดนะ มีระบบล็อกความเร็วมาให้ cruise control มาให้ค่อนข้างครบเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับว่าคันนี้จะแบบสวยสดงดงามขนาดไหนแต่สีเนี่ย บางๆเลยนะ บางๆเลยนะคันนี้ นะครับ นะเดี๋ยวผมอ่าขออนุญาตเปิดฝากระโปรง นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูตั้งแต่ข้างบน เม็ดอาร์คต่างๆค่อนข้างครบ นะครับ จุดต่างๆเนียนนะแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับดูไม่มีแกะสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับแก้มเดิม นะครับ ไล่แก้มมาดูได้เลยนะน็อต นะเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลย นะครับใครสนใจคันนี้รีบโทรเข้ามานะครับจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้นะพี่นะอย่ารอช้าพี่ นะเจ็ดหกเก้าเท่านั้นนะครับราคาพิเศษเลยเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับก็จะเป็นบล็อกใหญ่นิดนึง นะครับ นะคานนงคานหน้าเดิมหมดน็อตไม่มีแกะนะครับ paint mark เดิมครบหมด นะครับรวมถึงแผ่นเพจก็แผ่นเพจเดิมนะครับหมุดสีดำหมุดสั้น นะครับ นะตัวนี้ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาเลยเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเดือนห้าเลยปีหกแปด นะเป็นแบตน้ำลูกใหญ่ โครงสร้างเดิมครับพี่ นะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนโอ้โหใครได้คันนี้คุ้มมาก เป็นแบตของอะไรเนาะ สาม เค นะเขาตีตาไว้ปี หกแปดนะสิบสี่ ห้า หกแปด นะครับนะสวยๆ คุ้มๆ ขายึดไฟหน้าคือเดิมหมดพี่นะใครเล่นรถครอบครัว Mu-X ผมก็อยากให้เล่นเครื่อง สามพัน แหละเพราะผมว่าน่าจะ work กว่านะ เพราะโดยตัวผมเองอะผมใช้ D-Max หนึ่งจุดเก้า อยู่ใช่ไหมพอเวลาผมไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วรถผมมันเดิมๆแล้วมันไม่ได้ map อะเวลามันวิ่งหรือมันเร่งแซงอะมันมันค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ถ้าได้เป็นเครื่อง สามพัน นี้ก็คือบอกเลยว่าขับไม่มีหมดนะฝากไว้ด้วยครับพี่สำหรับคันนี้ครับ